การภาวนาในทางของพี่นกนะคะ จะเป็นการภาวนาที่มีสองอย่างนะคะ อย่างแรกคือการภาวนาแบบอ่านค่ะ และแบบที่สองคือการภาวนาแบบฟังนะคะ การภาวนาสำคัญค่ะ ในการที่เราแก้กรรมแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนชีวิตเราเนี่ยได้อย่างไร คือการภาวนาจะช่วยให้เราสามารถรับข้อมูล รับพร รับสิ่งที่ดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของเรามากหรือว่าน้อยขึ้นอยู่กับการภาวนาค่ะ เพราะว่าการภาวนาที่ถูกต้องนะคะ จะเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของเรา และการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของเรานี่เอง เป็นเหตุให้เราสามารถดึงเอาพระพรมากมายหลายอย่างเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเราในครอบครัวของเราได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้การภาวนาของพี่นก พี่นกอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าทำง่ายมากนะคะ เลือกที่น้องสะดวกค่ะ สำหรับคนที่สะดวกแบบอ่านนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดนะคะ บทภาวนาไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินความรักความสัมพันธ์สติปัญญาด้านสุขภาพ สามารถดาวน์โหลดไว้ในมือถือตัวเองใน iPad ของตัวเอง หรืออาจจะปริ้นออกมานะคะ แปะไว้ตามกระจก แปะไว้ตามหัวนอน วางไว้บนที่ที่เราอ่านได้บ่อยๆนะคะ การภาวนาก็คืออ่านช้าๆ แล้วคิดตาม พอมาถึงคำที่เรารู้สึกว่า เอ้ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ เราอยากเห็น เราอยากได้แบบนี้ หยุด คุยกับพระเจ้านะคะ หยุดคุยกับพระเจ้าสักครู่หนึ่ง การภาวนาสามารถอ่านนะคะ ออกเสียงหรือในใจก็ได้ แล้วแต่เราสะดวก เราอ่านมานกยกตัวอย่างสมมติว่าเราอ่านบทภาวนาความรักนะคะ พอมาถึงคำว่า เออ อ่านความรักนั้นก็อดทนนาน และกระทำคุณให้ พอมาถึงคำว่าอดทนนาน เรารู้สึกว่า เอ๊ะความอดทนเรามันรู้สึกมันจะไม่ไหวแล้ว เริ่มอดทนไม่ไหวแล้วก็หยุดก่อน เราอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าคะ เราขอให้ความอดทนเนี่ยมากขึ้น ขอให้พระเจ้าช่วยให้หนูอดทนได้มากขึ้น และเราก็อ่านต่อนะคะ พอไปถึงคำไหนที่เรารู้สึกเอ้ยความรักไม่ฉุนเฉียว เออพระเจ้าคะ ช่วยหนูให้หนูไม่ฉุนเฉียวด้วยนะคะ ให้เราพูดแบบนี้ สิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราต้องการมากขึ้นนะคะ ให้เราหยุดแล้วคุยกับพระเจ้า เราเรียกว่าเป็นการภาวนาที่ถูกต้องนะคะ การภาวนาที่ถูกต้องคือการที่เราคุยกับพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินสุขภาพตรงไหนนะ ให้เราหยุดแล้วเราคุยกับพระเจ้าว่าเราต้องการตรงนี้มากขึ้น เราต้องการแบบนี้มากขึ้นนะคะ อันนี้คือการภาวนาแบบอ่านค่ะ ส่วนการภาวนาแบบฟังง่ายมากเลย สามารถใช้หูฟังนะคะ หรือจะเปิดนะคะ ลั่นบ้านเลยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราสะดวกค่ะ ดังนั้นวันนี้การฟังซึ่งเป็นการง่ายมากสำหรับทุกคน ฟังก่อนนอน ฟังขับรถ ฟังทำงานบ้าน ฟังตอนที่เราเดินทางนะคะ ฟังแล้วให้เราคิดตาม อืม สำคัญตรงนี้นะคะเมื่อเราฟังเราคิดตามเราใคร่ครวญสิ่งที่พระเจ้าพูดเป็นคำสัญญาของพระเจ้าในด้านนั้นๆนั้นๆนะคะจะทำให้ใจของเราเกิดความเชื่อขึ้นมาเพราะในทางของพระเจ้าทุกอย่างรับด้วยความเชื่อค่ะดังนั้นวันนี้ถ้าน้องเติมตัวเองเติมใจตัวเองนะคะเติมความคิดตัวเองด้วยถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งเต็มไปด้วยฤทธิเดชซึ่งเต็มไปด้วยความหวังและเต็มไปด้วยพระสัญญาแห่งพระพรมากมายเราจะกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เราจะเจริญรุ่งเรืองเราจะเต็มไปด้วยความสุขในชีวิตของเราเพราะความเชื่อดังนั้นน้องฟังให้มากและน้องใคร่ครวญสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้ให้มากนั่นแหละมันจะดึงเอาพระพรมากมายเข้ามาในชีวิตของน้องๆค่ะและจะทำให้จิตใจของน้องๆเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นนะคะเราจะมีจิตใจที่เมตตารักอภัยและรับใช้ผู้คนอันนี้จะเกิดขึ้นเองอัตโนมัติหลังจากที่เราภาวนาบ่อยๆนะคะพูดถ้อยคำของพระเจ้าบ่อยๆจะเกิดขึ้นเองอัตโนมัตินะคะไม่ได้เกิดขึ้นจากความพยายามของเราดังนั้นวันนี้ถ้าน้องๆภาวนาอย่างถูกต้องจิตใจน้องจะเปลี่ยนชีวิตน้องจะเปลี่ยนความคิดน้องจะเปลี่ยนและหลังจากนั้นสถานการณ์ทุกอย่างการเงินก็จะเปลี่ยนครอบครัวก็จะเปลี่ยนทุกคนจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะมาภาวนากันค่ะอย่าช้านะคะเพราะการภาวนาคือสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นความจริงค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ